ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราผมก็มาเล่นเกมอะไรไม่รู้นะฮะเพราะว่าผมเห็นมันติดอยู่ข้างหน้า Roblox นะผมก็เลยลองมาเล่นดู ไม่ถึงสิบ สิบนาที <laughs> ดูดูตังค์ เหมือนเกมนี้เขาจะทำมาให้ฟาร์มง่ายมากเลยนะ บางทีมันก็ง่ายเกินไปนะบางที คือมันง่ายเกินอ่ะอืม อัพได้ไหมวะ บ้านะอัพไม่ได้ยังไงเลย น่าจะต้องเติมแล้วมั้ง What เอาละไม่เป็นไรเราซื้อใหม่ได้บ้านรวย อ๋อมันคือการรีแน่นอน ไม่มีตังค์นี่หว่า ไม่สัตว์เลี้ยง ผมค้างไว้ยังวะ โอ้โหเซิร์ฟเวอร์ว้าวโคตรแหลกเลย โอ้ขายไม่ได้เยี่ยมไปเลย ขายเถอะขายกูเถอะนะ มันมันแหลกไปนะบางทีอืม อันนี้คือซื้อที่เก็บของ ซื้อซื้อดิลูก ซื้อสิ ว้าวกูละอย่างชอบ แล้วพี่พี่หายไปไหนนานจังอ่ะ อ๋อพี่เล่น L อยู่ ช่วงนี้ติด L นะนะ พี่ว่าพี่จะอัดคลิป L อยู่นะนะ อืม แต่พี่ว่าเปลี่ยนมาเล่น Roblox บ้างอืมก็เดี๋ยวทุกคนจะเหงาเอานะ แบบพี่ไม่เล่น Roblox เลยอะ เอาเป็นว่าพี่ทำให้แล้วนะ แล้วก็ถ้ามีคนเอ่อแนะนำเซิร์ฟเวอร์เนี่ย พี่ก็อาจจะลองไปเล่นดูนะ <coughs> อืม เกมนี้เหมาะกับ auto click มากเลยอะเออ auto click ก็โหดได้ละ ส่วนเซิร์ฟเวอร์เก่าเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะไปดูอีกทีนะว่ามันอัปเดตหรือยัง ถ้าอัปเดตแล้วเดี๋ยว ผมจะไปลงคลิปให้ แล้วก็เรื่องโค้ดเดี๋ยวถ้ามันมีโค้ดใหม่ๆมาเดี๋ยวพี่จะไปลงคลิปให้อีกทีหนึ่ง มีแค่นี้เหรอวะ บ้านะทีเดียวตัน เฮ้ย ถ้าใครได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะ บ้านะก็ตันหมดแล้วนี่ อ๋อ มันต้องมาอัพตรงนี้ อ๋อ ส่วนท่านผู้ชมบอก เฮ้ย พี่ พี่ได้สัตว์เลี้ยงมายังไง ฮ่า อ๋อ อยู่ดีๆ มีคนมาให้สัตว์เลี้ยงสองตัวเฉยเลย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ขอขอบคุณเขาด้วยแล้วกันนะ อืม ที่ทำให้เกมนี้ง่ายเกิน มันง่ายเกินไป เนี่ย เต็มปั๊บเต็ม เต็ม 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 แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้มีข้อเสียคือแม่ง lag จังวะ คอมผมก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะเฮ้ย แต่แม่ง lag จริงๆนะเนี่ย แล้วก็มานั่งซื้อใหม่ โห โคตรชอบเลย เออ มันต้องลื่นอย่างนี้สิถึงจะชอบ ชึบ ชึบ กวาดซื้อให้หมด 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 ไม่ต้องเหลือ ไม่ต้องเหลือ อ้าว บ้าน่ะ ตังค์ไม่พอหรืออะไร <coughs> หืม อ๋อ โอเค ขอโทษครับ ซื้อเพลินไปหน่อย เอ๊ะ ซื้อยังวะ ซื้อละ ทั้งหมดทั้งเกมน่าจะมีอยู่แค่นี้นะ แต่ผมเห็นอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมจะกระโดดขึ้นไปให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะ เดี๋ยวขออัพก่อน ซึมซึม อ้าว อัพสิลูก <coughs> ซื้อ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 ตันเรียบร้อย อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะ เนี่ย มันมีก้อนเมฆอยู่ตรงเนี้ย ผมสงสัยมากเลย อ๋อ แล้วก็มีอีกที่นึง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปก่อน ตรงนี้จะเป็นกล่องนะ ถ้าผู้เล่นใหม่เดินมาจะได้เพชร ฮะ บอกแค่นี้แหละ ซึม ส่วนประตูนี้ไม่รู้เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามา นี่ตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมไปยืนเนี่ยท่านผู้ชมจะได้เพชรเว้ยเออ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าเอาเพชรไปทำอะไร พี่พี่จะรู้อะไรสักอย่างบ้างไหมเนี่ย ฮะบอกเลยว่า no เพราะว่าพี่ไม่ได้กะมาเล่นจริงจังพี่มาอัดคลิปให้เฉยๆนะนะ ซึม แปะ พี่จะขึ้นไปจุดสูงสุดให้ดู ไปเลยเฟรมไคเซอร์ ฉันเลือกนาย โอ้โหขึ้นมาอย่างสูง โอ้โหมันจะสูงไปละบึบบึบเฮ้ย ว้าวชั้นสอง ได้อารมณ์เหมือน อืม เกมเกมหนึ่งแฮะ แต่นึกไม่ออกว่าเกมอะไรแล้ว มันจะต้องให้กระโดดโดดอ๋อลูกโป่งลูกโป่ง เวลาเราคลิกเนี่ยมันจะมีลูกโป่งเว้ยแล้วเราจะยิ่งโดดสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะชิบหาย ไม่น่าขายเลย ต้องโดดออกลวง ต้องโดดมาอีกไอ บ้าล่ะระดับค่าคนนี้ <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ รีบเว้ยรีบเว้ย ฮ่ามาถึงแล้วเป็นไง easy อืม ดูแทบจะอ่อนแอกว่าตัวของผมนะตัวของผมดูมันบวกดิ อือหือเขาต้องขอบคุณอีกรอบนะที่เขาให้มานะ ซึมซึม ปึ๊บ คือเกมนี้โดดง่ายมากเลย อันนี้ไม่ได้โม้เนี่ยมันโดดง่ายจริงนะ อย่าตกให้เขาเห็นกันแล้วกันนะ ยึบ ยึบยึบ ยึบ ยึบ ตรงนี้ดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่ายึบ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 หมดพอดียึบ ยังเหลือเหลือ ซึบ โอ้โหมันต้องมีเพิ่มอย่างแน่นอนมันให้มาอย่างนี้เนี่ย ฮะผมขอเดาเลยว่ามันต้องมีเพิ่ม เอาละตรงนี้มีสีเขียว แล้วก็อันนี้ สิบเพชร ทุย หนึ่งหมื่นเพชร อันนี้หมื่นห้า อ่ะผมยังไม่ซื้อสัตว์เลี้ยงตรงนี้ก่อน ใครวะ คนเดิมปะเนี่ย อ่ะ Easy เหมือนจะเป็นคนเดิมหรือเปล่านะ น่าจะคนเดิม บ้าน่ะ เขาไม่แหลกว่ะ เสียใจ เขาไม่แหลก เดี๋ยว เจอบั๊ก ใส่ใหม่ บึ้ม นี่มาละ คือเกมนี้มันง่ายเกินนะนะ ชึบ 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 โอ้โห โอ้โห เริ่มสูงแฮะ ปึ๊บ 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 เอ้ย อันนี้อะไรอะ ฮึบ โอเค ไม่มีอะไร ฮึบ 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 ชิบหายละ หาที่ลงก่อน หาที่ลงก่อน อือหือ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม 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 <coughs> ผมบอกแล้วง่ายเกิน สู้ด่านหมากฝรั่งไม่ได้ ด่านหมากฝรั่งยากกว่านี้อีก บอกเลย กว่าจะขึ้นได้ ไอ้ โอ้ย ซึบ ซึบ easy เอาเพชรมา ฮ่า Merry Christmas ไหนดูสิ มันจะแข็งแกร่งกว่าที่เรามีหรือเปล่า ระดับสีฟ้าอย่างนั้นเหรอ สุ่มครั้งเดียวพอ ไปเลย เฟรมไคเซอร์ อะ ฮะ ลาก่อน อืม เราจะขึ้นไปยังไงต่อนะ มันมันสูงไปไหมอ่ะ อ๋อ มีตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเห็นตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บ ตรงนี้สินะ ชึบ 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 อืม เกือบหมด เกือบหมด ซึบ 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 ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่รีบครับ ไม่รีบ ไม่โลภ ไม่โลภ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ โอ้ เจอตังค์ ฮึบ ฮึบ <coughs> บ้านะ โอ้โหย นึกว่าจะไม่ถึงซะแล้ว นี่คือชั้นสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้โห ยัง ยังมีอีก บ้าไปแล้ว อันนี้สิมีกล่องไหม ขอเพชรหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซื้อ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  นี่เลย ซื้อมาซื้อมา เพราะมันใช้ตังค์ไม่มีปัญหาจ้า บ้านะ แม่งเกลียดจริงๆเลยการแหลกเนี่ยอย่าแหลกตอนโดดก็พอ ฮึบ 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 ฮะตัดแล้ว ต่อไป lightsaber โอ้ no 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 ถ้าใครได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยอีกรอบนะ เดี๋ยวผมลงคลิปให้แล้วนะ ผมไม่รู้จะเล่นอะไรจริงๆอะนะอืม ต้องขอโทษด้วย ซื้อดีวะ ชิม บ้านะ เฮ้ย สอง บี เฮ้ย หกสิบสอง บี ว่ะ ฮะแต่ยังไม่ธนามือหรอก ฮะ easy เอาละ เรามาเอาเงินสักเล็กน้อยเนื่องจากเสียตังค์ไปเยอะมาก ปิดยุ่ม เอาละเรามาดูไข่ตรงนี้ดีกว่าเราจะเปิดฟองหนึ่งพอ แปะ ระดับ epic อืม ทำไมมันกากนะนี่อุตส่าห์ขึ้นมาสูงเลยนะ บ้านะคราวนี้ขอลองสีส้มหน่อยสีส้มสีส้มสีส้มสี <gasps> สีส้มจริงด้วย ยังกากอ่ะเออมัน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 กากเกินไปเว้ย คือไอ้สองตัวนี้เขาเอามาจากไหนกัน อย่าบอกแล้วต้องขึ้นไปข้างบนอีกเนี่ย ปึ้ม โอ้โหเหลือเหลือ เหลือเหลือ เหลือเหลือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านะบ้านะ เหลือเหลือ เฮ้ย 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 มันขยับได้ มันขยับได้ นี่มันเมฆอะไรกัน เมฆแม่งขยับได้ด้วย ว้าว สุดยอดไปเลย เฮ้ย ข้างบน ยิงไหม น่าจะสุดท้ายแล้ว โอ้โห ยัง ยังไม่สุดท้าย ยังไม่สุดท้าย โห ด่านใหญ่มาก เปิด เปิดกล้องมา เอาเพชรมาให้ฉัน เจนสีมา ไหนดูสิ รองเท้าเลย อย่างอื่นไม่ซื้อละ <coughs> ซื้อแค่รองเท้าพอ ว้าว สุ่มเลย ระดับ อีพิก ซูมิก ระดับ อืม ซูมิก อีพิกแหละ ซูมิก อ๋อฮะ อืม หนักกว่าเดิมอีก ก็สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็อีกสองเปอร์เซ็นต์ เอาอีก อืม เอาใหม่ บ้านะ นี่คิดจะไม่ให้ตังค์เราจะหน่อยเหรอวะ โอเค ไม่เอาละ ถ้ามันจะเกลือขนาดนี้ ขายจ้า มีอะไรดีบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรดีเลย เอ๊ะ Evolution ในห้าตัว อ๋อ สามารถเอามารวมกันได้เหรอ เฮ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมนึกวิธีออกแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาสีส้มมาพัฒนาให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะ ซูม ไม่เอา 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 ไม่เอาตัวนี้ แน่ ดูมันทำ ดู ดู ดูมันทำ เพลงโคตรเก่า เฮ้ย ได้แล้ว เดี๋ยวใครสั่งให้มึงปา ดูให้ดีๆ ป้าบ evolution อ๋อ มันจะกลายเป็นหนึ่งดาวแบบนี้ อ๋อ ขายทิ้ง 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 โอเค ผมจะขึ้นต่อเนื่องเลย เอาละ จะขึ้นรัวๆจนกว่าจะตกเลยล่ะ ซึบ ไม่ อย่าปาลูก อย่าปา ฮึบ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  ไม่ก่อนนี้ ชึบ โดดรัวๆ ถึงไหมวะ ถึง อ้าว ชิบหายวายวอด อื้อหือ ยังยังยัง เมฆก้อนนี้ดีกว่า ฮึบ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 อ้าว เฮ้ย ติด ไอ้เมฆเวน ฮึบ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  ฮะ เทพแห่งการปากลัวมา มาบรรจุแล้ว โอ้โห เฮ้ นอกจากก้อนนี้ไม่มีแล้วเหรอ โอ้ easy ไม่เหลือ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  นี่เป็นไงล่ะ โดดรัวๆเลย ต่อไป ซื้อซื้อซื้อ เซล เปิดกล่อง เอาตังกูคืนมาหลังจากสุ่มก่อนหน้านี้ อืม ลองดูแล้วกัน เฮ้ย น่ารัก น่ารัก แต่ว่าดูค่าเงินมันสิ อ๋อ ช่างสุดยอดเหลือเกิน เอาละ เราจะไปกันต่อเลย ไม่นะ นี่จะครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอในเล่นเกมนี้เนี่ย บ้านะ บ้าบอ อ้าว เฮ้ย โน พลาดนิดเดียวเอง ชิบ ฮะ เป๊ะ ฮะ นี่เอาจริงเหรอ อ๋อ อ๋อ เห็นเมฆแล้ว เห็นเมฆแล้ว ตกใจหมดนึกว่ามันไม่มีเมฆ อ้าว เฮ้ย กวนตีน กวนตีน ซึบ ไปเลย โอ้โห สีสันแบบ อลังการอลังการ อ้าว บ้า ต้องซื้ออย่างนั้นเหรอ ไม่ละ ข้าขอปฏิเสธ ฟาร์มก่อน เพชรจ๋า เอาล่ะไหนลองไปใหม่สิ ระดับ S คืออะไรอ่ะ สูงกว่าอีกเหรอ บ้าไปแล้ว เดี๋ยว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  เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อเนี่ย หรือว่ากระโดดขึ้นไปต่อเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ส่วน อีกข้อนึงก็คือ ใครที่ไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เหมือนกันนะฮะ บังคับ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก แล้วก็ย้ำอีกรอบทุกคลิปเลย ห้ามกดไลค์สองรอบ ขอเป็นเลขคี่นะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ย ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ นี่